กลายเป็นเรื่องใหญ่ในเกาหลีขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ดูเหมือนจะกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่ในระดับนานาชาติด้วย เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งในเกาหลีเขาเป็นยูทูบเบอร์ แล้วเขาก็ไปโดนทำไม่ดีไม่ร้ายนะ โดยแท็กซี่ กลายเป็นว่าสังคมไปเข้าข้างผู้ชายซะอย่างนั้น เออ สังคมเกาหลีเข้าข้างผู้ชาย ก็เลยทำให้นานาชาติเขาเดือดเลยรวมถึงคนเกาหลีบางคนที่รู้สึกไม่พอใจ ว่าทำไมสังคมเกาหลีถึงเป็นแบบนี้วะ ถึงขั้นนั้น ก็ค่อนข้างจะเสื่อมเลยครับ วัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญกับผู้ชายมากกว่านี้ก็ถือว่ามันไม่ค่อยจะดีแล้วนะ แต่ดันเข้าข้างในเกือบทุกๆเรื่องแบบนี้ก็เกินไป เรื่องราวก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นยูทูบเบอร์ชื่อว่าควักยอนซู ช่อง YouTube ของเธอก็เกี่ยวกับการลดน้ำหนัก การออกกำลังกาย ช่องของเธอมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ สองแสน กว่าคน ทีนี้วันที่เกิดเหตุนะนะ ช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้ว วันนั้นน่ะ เธอก็ได้เรียกแท็กซี่เพื่อที่จะกลับบ้านครับ แต่ทีนี้อยู่ในอาการมึนเมาจนหลับไป ก็เที่ยวกินเหล้าเมาหลับ อันนี้ละมั้งที่เป็นสาเหตุที่คนมองว่าเธอนั่นแหละผิด และหลายคนก็อาจจะคิดอย่างนั้น แต่ทีนี้เธออยู่ในแท็กซี่แล้วไงมันก็เป็นความรับผิดชอบของแท็กซี่ คนขับแท็กซี่น่ะได้จอดรถในบริเวณลานจอดรถของอพาร์ตเมนต์ของเธอเองนั่นแหละ เสร็จแล้วก็ปีนไปที่เบาะหลังเพื่อที่จะกระทำการนั้น แล้วกระทำอย่างรุนแรงมาก จนถึงขั้นมีความเสียหายทางร่างกายเลยนะ เธอได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงกระทบต่ออวัยวะภายใน มดลูกของเธอน่ะเสียหายอย่างสิ้นเชิงเธอบอก ต้องเข้ารับการรักษาทางนรีเวชมานานกว่าหนึ่งปี ต้องใช้ยาปฏิชีวนะ แล้วก็ยาที่รุนแรงมากจนร่างกายนี่โทรมไปเลย มีอาการประจำเดือนมาปีละสองครั้ง แล้วก็ผมร่วงอย่างหนัก อ่ะ ต้องเสียหายขนาดไหนล่ะ จนเธอก็มีอาการป่วยทางจิตอย่างรุนแรง ทั้งโรคตื่นตระหนก แพนิคนะนะ อาการชัก ภาวะซึมเศร้าวิตกกังวลหายใจถี่ เธอบอกว่าต้องใช้ชีวิตอยู่กับการร้องไห้เกือบตลอดทั้งปีเลย แล้วก็เคยพยายามทำร้ายตัวเองด้วย แล้วข่าวน่ะเริ่มมาดังเพราะว่ามันมีสิ่งที่สร้างความโกรธแค้นให้กับผู้คนจำนวนมาก ไม่ใช่แค่คนเกาหลีคนต่างประเทศอะไร คือนานาชาติเลย เพราะว่าการที่เธอต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้นะ ประชาชนชาวเกาหลี เจ้าหน้าที่เกาหลี ตำรวจเกาหลี คือหลายๆคนเลยกล่าวโทษเธอครับว่ามันเป็นความผิดของเธอเอง ก็ประมาณว่าเป็นความเสียหายซ้ำซ้อนเลยในหลายขั้นตอน อย่างแรกนะ ถูกกล่าวโทษจากเจ้าหน้าที่ ตอนนั้นเธอก็ได้แจ้งความกับตำรวจในวันรุ่งขึ้นเลย ตอนเช้าเลยหลังจากที่เกิดเหตุมาแล้วนะ แต่พอเธอไปแจ้งความ เธอบอกว่าได้รับความเจ็บปวดซ้ำซ้อนเลยในระหว่างการขั้นตอนการสอบสวน เพราะว่าตำรวจตั้งคำถามกับเธอในลักษณะที่ว่า ทำไมคุณถึงไม่แจ้งความในทันทีที่ถูกทำร้าย ซึ่งมันเป็นการโยนความรับผิดชอบแล้วก็สร้างความสงสัยในตัวเหยื่อ คือถ้าเกิดว่าถามในลักษณะแบบนี้ก็ประมาณว่าเฮ้ยคุณสมยอมเองไหมเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ยอมจริงๆนะคุณดิ้นมาได้นะอะไรแบบนั้น และอย่างต่อมานะความรู้สึกที่ต้องปกปิดเพราะว่าเธอรู้สึกว่าในฐานะเหยื่ออาชญากรรมทางเพศแบบเนี้ย ไม่ค่อยมีคนจะเข้าข้างผู้หญิงนะในเกาหลีเธอก็เลยต้องใช้ชีวิตแบบหลบซ่อนครับอายหวาดกลัวพยายามทำตัวร่าเริงต่อหน้ากล้องต่อไปนะไม่พูดเรื่องนี้เพราะกลัวว่าคนจะมองเธอด้วยความสงสารหรือว่าตัดสินอะไรเธอแบบนั้น ทีนี้อย่างต่อมาก็คือการเรียกร้องความยุติธรรม อ่ะไม่ต้องแบบว่าสังคมปลอมอะไรหรอกเพื่อนๆดูในซีรีส์เกาหลีก็ได้ว่าผู้ร้ายเกาหลีถ้ามีตังค์หรือเป็นผู้ชายเนี่ยมักจะได้เปรียบเสมอแบบเห็นได้ชัดเลยอ่ะ ก็เป็นเรื่องของศาลของระบบยุติธรรมในเกาหลีใต้คดีอาชญากรรมทางเพศแบบนี้นะ ผู้กระทำผิดมักจะถูกมองว่าได้รับโทษเบาเกินไปเสมอเมื่อเทียบกับความเสียหายร้ายแรงที่เหยื่อต้องเจอไปตลอดชีวิต ก็นั่นแหละอย่างที่เห็นในซีรีส์เกาหลีเด็กวัยรุ่นหัวเราะร่าชอบใจโอ้ยยังไงฉันก็ไม่ติดคุกไม่โดนอะไรหรอกผู้ชายเกาหลีถ้าเกิดกระทำผิดหัวเราะสะใจกูไม่ติดคุกหรอกอะไรแบบนั้น และนี่แหละที่กำลังเป็นประเด็นกันร้อนแรงในตอนนี้ถึงเกี่ยวกับเรื่องศีลธรรมในเกาหลีใต้นะนะ มีคนมาแสดงความคิดเห็นเพียบครับคนแรกบอกว่าไอ้คนที่ทำกับเธอแบบนี้กับตำรวจที่เพิกเฉยต่อหน้าที่นี่มันน่าขยะแขยงจริงๆอย่างน้อยที่สุดพวกมันก็น่าจะละอายใจบ้างนะ มีคนมาตอบกลับบอกว่ารู้ไหมช่วงยุค สองพัน น่ะมีวัยรุ่นเกาหลีโดนรุมโทรมโดยผู้ชาย หนึ่งร้อยเก้า คนตลอดหนึ่งปีเต็มๆเลยแต่ตำรวจดันโทษเด็กผู้หญิง ผู้พิพากษาบอกว่าที่พวกผู้ชายทำไปก็เพราะความใคร่รู้ทางเพศ นี่มันดูเหมือนจะเป็นปัญหาฝังรากลึกในวัฒนธรรมเกาหลีเลย และน้องเขาก็โดนไล่ออกจากโรงเรียนเพราะว่าเหตุนี้ด้วยนะคือโดนกระทำไม่ได้ล้อเล่นนี่คือเรื่องจริงแล้วเธอก็พยายามจะฆ่าตัวตายหลายครั้งเพราะว่าไม่มีโรงเรียนมัธยมไหนเข้ารับเรียนเลย โอ้โหอย่างเสื่อม มีคนมาตอบกลับอีกบอกว่ามันไม่พอแค่นั้นนะพวกมันยังเปิดเผยตัวตนของเด็กผู้หญิงที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วย ทั้งชื่อใบหน้าทุกอย่างเลยแถมยังปิดบังตัวตนของพวกคนร้าย พวกมันน่ะไม่มีปัญหาเลยนะที่จะเปิดโปงเหยื่อให้ถูกสังคมประณามแต่ดันปกป้องพวกที่ข่มขืนไม่พอแค่นั้นนะตอนที่เด็กผู้หญิงพยายามจะเข้าโรงเรียนใหม่ที่อยู่ห่างจากพวกมันน่ะพวกที่เกี่ยวข้องกับคนร้ายก็ไปพูดถึงตัวตนของเธออีกจนเธอต้องออกจากโรงเรียนไปเลยคือเลวมาก คนต่อมาบอกว่าฉันว่าคนน่ะหมดศรัทธาในตัวอัยการไปแล้วแต่สาบานเลยว่าตำรวจน่ะแย่กว่าอีกฝีมือการสอบสวนนั่นห่วยแตกมากปกปิดก็เก่งความรู้กฎหมายติดลบ อีกคนมาบอกว่าหนังพวกนั้นน่ะมันไม่ตรงปกเลยนะถ้าจะมีตรงปกก็หนังเรื่องอะไรนะ Memory of Murder อ้าวแต่ทำไมซีรีส์เกาหลีหลายๆเรื่องถึงบอกว่าตำรวจเกาหลีสอบสวนสืบสวนเก่งกันจัง อีกคนบอกว่าได้ดูสารคดีนักฆ่าเสื้อกันฝนในเกาหลีไหม หลังจากที่ก่อเหตุฆาตกรรมที่น่าสยดสยองหลายครั้ง ในที่สุดฆาตกรต่อเนื่องคนนี้ก็ถูกจับได้แล้วก็เอาตัวไปสอบปากคำ หลังจากที่มันรับสารภาพนะ ตำรวจทั้งสองคนก็เดินออกจากห้องไป โดยที่แต่ละคนก็นึกว่าอีกคนหนึ่งกำลังจะจับฆาตกร พวกเขาก็เปิดประตูทิ้งเอาไว้ ฆาตกรก็เลยเดินออกจากสถานีตำรวจแล้วก็ไม่ได้ถูกจับเลยจนกระทั่งอีก สองสาม วันต่อมา ตำรวจโง่เขลาคนหนึ่งไม่กล้าที่จะปรากฏตัวในสารคดีนั้น แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ในลักษณะที่ไม่เมินเฉย จนดูเหมือนกับว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาได้สร้างเรื่องที่เลวร้ายขนาดนี้ แค่คนปัญญาอ่อนจริงๆ คนต่อมาบอกว่านี่เรียกว่าสงครามเพศ อย่างเช่นถ้ามีกรณีที่ผู้หญิงทำให้ผู้ชายเป็นเหยื่อในเกาหลีเนี่ยนะ พวกเขาจะเดือดดาลกันสุดๆไปเลยถือว่าดูถูกผู้ชาย แต่ถ้าเกิดมีกรณีที่ผู้ชายทำให้ผู้หญิงเป็นเหยื่อ พวกเขาจะพูดว่าให้อภัยแล้วคิดว่าเดี๋ยวมาดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขามักจะโทษเหยื่อไว้ก่อน นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยและรุนแรงกันมากขึ้น อ่ะ และนี่ก็คือความเห็นบางส่วนครับ นี่ไม่ได้เอาความเห็นของคนเกาหลีที่เขาประมาณว่า เข้าข้างผู้ชายมาออกเลยนะ ส่วนมากก็ประมาณว่าไม่เชื่อผู้หญิง ผู้หญิงนั่นแหละผิดเอง ไหนมีหลักฐานไหม เอาหลักฐานมาโชว์หน่อยซิ อะไรประมาณนั้นก็คือกล่าวหาผู้หญิงไปแล้วว่าผู้หญิงนั่นแหละเป็นฝ่ายผิด แล้วดูเหมือนว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรประมาณนี้ขึ้นมาเสมอเลยนะ ก็คือการกล่าวโทษเหยื่อไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าเหยื่อเป็นผู้หญิงในอาชญากรรมทางเพศอะไรแบบนี้ อ่ะ เพื่อนๆคิดว่าไงครับ ลองไปติดตามดูข่าวกันก็ได้ จะค่อนข้างสะเทือนใจเลยนะ แล้วจะเห็นด้านมืดของเกาหลีที่โผล่มาอีกเยอะ เพราะว่าจะมีอีกหลายคนมาแฉ เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ ผู้ชายผู้หญิง ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ